สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Som Panadtanan วันนี้นะคะจะกินขนมจีนแกงเขียวหวาน เจ้าเดิม วันนี้มีไข่เยี่ยมมาด้วยค่ะ อืม อร่อย หน้าเปลี่ยนใช่ไหม ใช่ เราลดน้ำหนัก ทุกคน อร่อยอ่ะ อร่อยจึ้งร้านนี้ไม่หวานด้วย ไม่หวานชลบุรีด้วย อืม ไข่เยี่ยวม้า กลับมาแล้วเราไม่ได้ถ่ายกินนานแล้วใช่ไหม หลายวันแล้ว ช่วงนี้ยุ่งๆ งานเยอะ อืม อืม ข้าวกันเฉยอ่ะ เราต้องเพิ่มน้ำอีก น้ำแห้งไปเลยจ้ะ กินเส้น เครื่องแกง อืม อร่อย น้องซีอะไรมา แป๊บนึงนะคะ มีของมาส่ง อืม อร่อย ไข่เยี่ยวม้ากับขนมจีนอร่อยดี อืม โบะอย่าเห่า หมาเห่า อืม
เปลี่ยนผ้าปูที่นอน ไปได้ เที่ยวพอละไม่มีสิทธิ์ อันนี้กินได้ไหมคะ
อร่อยค่ะ อิ่ม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ